โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับ เอ็นดีพีพี สไนครับจักรวาลกันอีกแล้วนะครับผมกับการดัน rank กับรหัสไก่ที่ไม่มี skin ปืนอะไรเลย ก็ช่วงนี้ก็จะดีหน่อยวันนี้เป็นวันที่ 18 นะครับผมก็เริ่มมีกิจกรรมเข้ามาแล้วในการแจกปืนอัพ7ฟรีนะครับทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่ว่า ฟรีไฟ เนี่ยใจดีหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าเขาแจกปืนอัพ7ฟรีให้เรานะครับมาเล่นกัน 24 ชั่วโมงนะครับผมต่อ 1 วันนะครับผมก็คือวันที่ 17 18 19 20เนี่ยก็จะมีกระปืน 2 กระบอกมาให้เลือกนะครับผมว่าจะเอากระบอกไหนบ้าง ซึ่งวันแรกเนี่ยผมก็เลือกไปแล้วที่ทำคลิปลงไปก็ทุกคนจะรู้ว่าผมเลือกปืนอะไรนะครับวันนี้นะครับผมเราก็อยู่ที่ rank 120 ดาวเนี่ยเราดันมาเพิ่มแล้ว เพราะว่าเราจะทำให้มันเป็น top 4,500 นะครับผมเพื่อที่เราจะวันนี้ดันไป top 2,500 ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้เราจะอัปเดตได้เยอะแค่ไหนสำหรับการดัน rank วันที่ 5 ของเรานะครับผมวันนี้ก็จะเป็นวันที่ 5 แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเราจะขึ้น Grand เนี่ยถึงไหนกับรหัสไก่ที่ไม่มี skin ปืนเลยนะครับบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยจะได้เห็นพี่เนี่ยเล่นสไน original นะเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่าเราไม่มี skin ปืนเลยนะครับแล้ว skin นี้มันก็ค่อนข้างที่จะกากมากๆนะครับผมคือใครที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้ว่ามันกากมากๆนะครับ ก็เลยเล่น original แทนละกัน ซึ่งมันไม่ลดอะไรเลย มันก็จะดีกว่า ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในคลิปเนี่ยมันจะตึงสักแค่ไหน แล้วก็เราจะขึ้น Grand ได้หรือเปล่า โอ้โห
อืม
โอ้ย
<laughs> ดูเกมแรกสิ
แรกกันรู้เรื่องเลย
ดูเกมแรกสิ Grand top 10 ประเทศไทยเลยมั้งเนี่ย <laughs> ดูป้ายมันก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่า Grand top ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับผม ไอ้นี่มัน top 1ประเทศไทยหรือเปล่าเหอะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เกมแรกก็โอ้โห สุดยอดเลยฮะ รู้สึกว่า GM นี่จะหมั่นไส้เราหรือเปล่าฮะ กับการดัน rank หรือว่าอยากจะแบนรหัสนี้เราอีกรอบนึง มาละ เนี่ยเข้ามาละหน้าผัดเลย เออ แม่ง สวย สวยสวยสวยคิมปาดคิมปาดตัวเดียว
ขอบคุณนะ
First blood.
เจ็บเจ็บ
อุ้ยไม่ตาย
Double kill. Double kill.
สวย วู้ ไม่รอด
ยิงไป153มา
ยิงไป 93 ได้ยังไง เอ้ย เมื่อกี้ทำไมไม่ตายวะ153บวก93ก็เยอะอยู่นะ
ขวายิงขวา
First blood.
ด้านในตัวหนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
สวย ทำบอก อย่าให้มันมาหาพี่ได้นะ สวย
Double kill.
หน้าพี่ตัวเดียวอ่ะ พี่จะเข้าใน
skill cooldown อยู่
พี่ว่าถ้าพี่เข้าในพี่จะเล่นง่ายกว่า ตัวในมันอยู่ไหนวะ เองดูให้หน่อยดิ
เชียร์ นะ
อืม <laughs> แปลก
อ๋อ สองตัวนี่ว่ะ นี่ มุมเราได้เปรียบ มันยอมตายวงแน่เลย แต่ไม่ตายหรอกเว้ย
ไอ้นี่มันไม่เข้าวะ
นี่ไงสวย
รออะไรเนี่ย
9
ตุ้ม โอ้ย
Double kill.
โอ้ยตู้
โอ้โหยอะไรวะไอ้มันพลาดอะไรอ่ะ ออกไม่ทันเลย
เยอะมากครับระเบิดโอ้
อู้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งน้อง ดาวสวย ตรงไหนอีกวะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายนะ อยู่ฝั่งซ้าย
First blood.
ซ้ายสองตัวเลย ซ้ายไหนวะ
สายอะไร
ขวา
เอ้ามันขวาชุบกันแล้วเหรอ
ไม่
เมื่อกี้เห็นมาซ้ายตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ฐานมันปะฐานมันปะ มองไม่ทัน
เออ
ถามมันกี่ตัวอ๋อนี่ไงไอตัวยิงหัวคมอยู่นี่ อยู่หน้าเราเลยอยู่หน้าเราเลย ระวังระวังระวังเราลุมได้เรามีเยอะกว่า
ฐานมันมีฐานมันมี
ระวังมาให้ตัวละเม็ดก็พอ ถามมันอยู่ตรงไหน
ตรงขวา
เจ็บ
เอาไว้
สวย มาเข้าไปข้างในแล้วระวังมันให้หัวละเม็ดนะ สวย
เจ็บมาก
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไอ้ดอกตัวนึง
First blood.
สวย
ตรงไหนดาวอีกอะ
ไอ้ดอกเลยไอ้ดอก
โอเคสวยตัวเดียว หลังสุดเลย คิมอ้อมเลยคิมอ้อมเลย ยิงกระสุนเฉี่ยวหัวมันอยู่มันไม่ได้ยินหรอก มันไม่ได้ยินเสียงเท้านะมันได้ยินแต่เสียงกระสุน
รออยู่รออยู่
ยิงกระสุนเฉี่ยวหัวมันอยู่
เจ็บ
สวย
Double kill.
เป็นการปิดบังหูศัตรูเพื่อไม่ให้ได้ยินเสียงเท้านะครับให้ได้ยินเสียงกระสุนที่ผ่านหูแทนแบบฟิวฟิวฟิวอย่างเงี้ย
มาไม่ได้
สวย
ดาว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 
ตรงไหนวะ
ซ้ายดาวที่หน้าผัด
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ตรงรั้ว
แม่งโอ้โห
ดาวหน้าผัดดาวหน้าผัดดาว
First blood.
ไม่ในบ้านผมในบ้านผม
ไม่หน้าผัดดาวแล้ว เหลือหน้าต้นไม้แม่งยิงพี่ว่ะ
บ้านแดงบ้านแดง
ไม่ผมเป็น
บ้านแดง
หน้าต้นไม้แม่งยิงพี่อ่ะไอ้ฝั่งข้างหลังสุดระวังนะ นั่นไง
นั่นอะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย สวยดาวกัน
ดาวหนึ่ง ตัวนึงอยู่นี่
อยู่ไหนอยู่ที่เดียวกันปะ
มันอยู่ ใช่ช่วยมันอยู่
ที่เดิม
อุ้ยโหพี่ไม่ได้นี่เลยหน้าใต้วอลว่ะ ไอ้เบอร์สองสวยดิ สวยดิสวยดิเอาดี
ไป
เอ้ย200ดาวแล้วเว้ย
สวย121เว้ย
สองตัวเลยหน้าผมเนี่ย โอ้โดนสไนยิง ช่วยด้วยมันเอาผมมันเอาผม
มันเอาผมไม่จ้า
อยู่หน้าผมเนี่ย
โอ้ย
ไอ้วอน
เฮ้ยพี่โดนสองตัว
ดาวดาว
อยู่ตรงไหน
สองตัวเลยนะพี่
165ตัวหนึ่งตัวขวา
ยาอยู่มากพี่ยาอยู่มาก
ไอ้บอลแบ็คออส
พี่ยาอยู่มากให้เบอร์สี่วะ
First blood.
สวย
พี่ว่า
ไปตายบอลผิด
หน้าพี่ตัวหนึ่งหน้าพี่ตัวหนึ่ง ร้อย
Triple kill.
สวย วู้ เฮ้ยพี่ได้มีพีเว้ย ขึ้นพี่นี่แหละ
ไม่
ขอไอซ์วอลหน่อย
ชุบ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 ไอ้ชุบวะ
ชุบเลยนะแก
วิ่งผ่านมาได้ไงวะ
โอ้
พี่ลงตอนไหนผมมาใหม่โอ้ยอีกนานเลยน้อง
เฮ้ยเอาดี
ฝั่งเราอะ
เออว่ะ
โอ้ย
อ้าวเออ
ใช่ได้เลย
เอาได้เปล่าเว้ยเอาได้เปล่าเว้ย
เฮ้ยมันย่อให้นี่ ใครวะ
ไม่รู้ชี้แบบ
First blood.
ว่านิชีไปเล่นโปรทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
มันต้องเป็นคนเล่นโปรดิใครวะ ใครอ่ะ มันก็โดนเหมือนกันแหละ โอ้โหหูฟังพี่ไปอีกแล้ว
Double kill.
ใครวะ
เอ้ยเก็บสีมัน
ขวาเต็มเลย
สวยน้องไอ้นี่มันพูดจริงทำจริงนะ
First blood.
แล้วถ้าเกม 3มันบินมายิงพี่นะไอ้หอยหลอด
โอ้โอ้สวย
โอ้สวยแล้วสวยแล้วน้อง
ไอ้นี่แม่งโปร
ไม่โปรหรอกแม่งฟุก
ไอ้นี่แม่งโปรอ้าวเพื่อนแม่ง
ยิงฟรีขนาด
ใครก็โดนรถ
โดนรถชน ชุบได้ชุบได้
ใครขับชน
Double kill.
ด้วย
เออเพื่อนมันเหลือแล้วมัน
แขนไข่นะ
ตั้งเอง
ได้ยังไงเนี่ย
ทำก่อวงนั้น
โอ้ยเสียชีวิตปวดทำไม โอ้ย ใครเนี่ย
อย่าเพิ่งยิงมันโดนนะ
เอ้า
พี่ก็อาจจะยิงมันซะหน่อยแม่งเอ้ย
ยิงไม่
ให้ขอเกมเดียวพอ
เดี๋ยวอยากรู้อะ
เอาหัวตัวหนึ่งพอก็ได้ขัดไปดู
ว่า โอ้ยพี่ยนเนี่ยโปรแล้วพี่ยนเนี่ย
อะไรอ่ะ
เปิดดิ
First blood.
ไม่เปิดวะ
ไปใครมันยิงต่อพี่อีกวะ
ไม่รู้ ขาดตัวเต็ม
เนี่ย
สวยซีพี่ตัวยง
Double kill.
พี่บ้านพี่บ้านบ้าน พี่หลอนพี่ทีมพี่หลอนพี่ทีม พี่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 
First blood. Triple kill.
ฮะอะไรจากขยะ
ใครมันจะลาดพี่วะ
โอ้
มันมีคนจะลาดพี่อ่ะ
21
อะไร พี่จะรัดผมทำไม
มันมีคนจะลาดพี่น้องเมื่อกี้
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อืม
พบศัตรูแล้ว
เอาไว้ยิงแฝดสอง
First blood.
อ๋อขวาสุดเลย เจ็บมากอ่ะ
Double kill.
อุ้ยโอ้โหพี่ไปมัน
150 187
185
First blood.
300 อุ้ยแรงวะ
185 ตัวล่าง น่ะที่มันวิ่งอยู่ติดมาร์กอะ
185โอ้โห มีไป300กว่าจะตาย
มาด้วย
Double kill.
บัก
ขอปูนะขอปู นี่ไง
125ดาวแล้วเว้ย
ไปเถอะไปเถอะน้อยบินแน่
ตายวง
มาให้ยิงผมแม่ด้วย
แต่ไม่พี่ยิงไปแล้วน้อง
Double kill.
จ้างเลย
ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องดูเลื่อนผ่านก็จบ ผมไม่ได้บังคับใครมาดูซะหน่อย
ฮะ
ผมยังไม่ได้ไปด่าคุณเลยด้วยซ้ำ
อะไรวะ damage ขึ้นแค่1,000อะ
แค่พูดไม่เข้าหูจำเป็นต้องด่ากันหรอไม่เลื่อนผ่านไปล่ะ
ดู
กิน
ร้องเลย เดี๋ยวมาดิ
นี่ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วโอ้โหไม่ติดพี่
First blood.
ล้าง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 
โดดมาดิ 3ตัวหอยหลอดเอ้ยช่วยหน่อย โดดมาดิ
เฮ้ย
โดดมาดิโดดมาดิ
ช่วยอะไรอ่ะ
โดดมาดิ
โอ้ย
โดดมาดิ เอ้ยพูดเล่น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 อย่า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 หาทำ พูดเล่นพูดเล่นน้อง
มาลงมาแล้ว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 
พูดเล่นพี่พูดเล่นพี่เหลือคนเดียวน้องพี่พูดเล่น
Triple kill.
บอกว่าพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นมีงบเท่าไหร่ต้องดู budget ก่อน
First blood.
ดีเจ
ชอบอ้อมชอบอ้อมตลอด
ในวัดสัตว์
กี่ตัวข้างบนมีไหม
ไม่ ผมวิ่งบนสองตัว
ใครเห็นดิอยู่ด้วย
ไม่วิ่งเนี่ย
งบน้องมี
บนสาม
มาแล้ว
4,500
ที่เราต้องมาเอาไอ้ดอก
บนข้างบนน้อง บน150
ขึ้นบนมาขึ้นบนมาขึ้นบน
น้องพี่ไม่โดน
ดาวบนดาวมาก
ดาว300เปอร์ x
ไหนไป
ไอ้3,000นี่มันมีสองอย่างสอง
อุ้ย เม็ดละ200 300อ่ะ
และ
อุ้ย
Double kill.
ตอนไหน300อ่ะ ต้องมาเดาอีกว่ามันจะขึ้นไหน ดาว
Double.
โดนแบนเพราะอะไรครับโหดเกินไปครับผม เก็บแบบนี้ด้วย
ไม่มี
แบบกับเมื่อกี้ไม่สนิทเฉยๆหรอกเล่นกากๆหน่อยพี่อะ
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
อยู่ด้วยกันหมดแล้ว
พี่สนิทกับแบบนี้ด้วย
ตัวเลย
โดน
หนำอยู่มันสี่ตัวเลย
โดน โดนโอ้ยตู้โดนทุกตัวโดนทุกตัว
3 4
โอ้ยโดนทุกตัวเจ็บจัดเหรอน้อง
พบศัตรูแล้ว
นี่
มาดิ
อยู่หนีอยู่หนีกินอยู่หนี
First blood.
ว้า
โอ้อะแล้วสี่ใครอยากยิงผมอ่ะ
โอ้ยมันเดินเองอะ
ดาว
ข้างล่างเต็มเลย อยู่บนข้างล่างผม
พบศัตรูแล้ว
โอ้ย
ขึ้นมาแอด
ไปที่ airdrop
เอ้าโอ้ยอะไรอ่ะ
อะไรวะ
อะไรอ่ะงงพี่ก็งงมันก็งงใครก็งงคนดูก็งง ตอนนี้อุ้ยพี่ top 12เชียงใหม่แล้วเว้ยเอาดี top สไน12เชียงใหม่แล้วอ่ะแล้วพี่ต้องเล่นอีก1เกมพี่ถึงจะเป็น top 11เว้ยแล้วพี่จะไป top 10อีกประมาณ3เกม ป่ะ let's go